อะไรนะคะ
รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นสารปีปีค่ะ
เอ
สารปีปี
สารปีปี
อ
ชื่อแบลแบล
สารปีสีชมพู
สีชมพู
สีชมพู
เป็นคนดีไหมคะ
เป็นคนดีเอาคน
ค่อนข้าง หมายถึงถามสารปีหรือถามน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
ถ้าน้ำหนึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแล้วหนังเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับภาคเหนือด้วยคนเหนืออาจจะดูแล้วแบบอุ้ย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้า
ที่สำคัญ ผ้าสวยมาก
ผ้าสวยมาก
ใช่ผ้าเป็นแบบของจริง
อ่ะเราจบเรื่องผีกันไปก่อน
โอเค
จบเรื่องผีกันไปก่อน ยังไงคะคุณเตรียมอะไรมาจากกรุงเทพคะ
ค่ะ
กรุงเทพ
ขนมาเลย
วันนี้มาแล้ว
หุย หน้าเหน็บหลังมาเลย
ฉันเหน็บหลังตั้งแต่ตอนเต้นเมกน้อยแล้ว
จริงเหรอ คุณพี่หลังเธอเป็นสี่เหลี่ยมหรือยัง
เพราะมีหนังสือเล่มนี้เลยมีพลังได้ขนาดนี้
นั่นไง
ใช่
เพราะว่าหนังสือเล่มนี้คือ
ออนแอนนอนนั่นเองนะคะ เมื่อวานมี spoil ไปมีคนแบบถ่ายทันด้วย งั้นเราจะ spoil อีกรอบหนึ่ง
ยังไงคะ
อ๋อเขาจะเปิดให้ดูเลย
ในนี้มันไม่ได้มีแค่แบบเป็นหนังสือธรรมดา มันคือ pocket book คนที่รอแบบ photobook ออนตั้งนานนมว่าแบบ เฮ้ยลอง IG ดูมี content คนมี photobook สักเล่ม แต่เราแบบไม่อยากเขียนแบบมีแค่ photobook เรามีหนังคำอยู่ในนั้นด้วยก็เลยกลายเป็น pocket book ใดๆสำหรับสาวเงาเราจะเปิดภายใน 10 วิ
หนึ่งสอง
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โห เจ๋ง
ทันไหมคะทันไหม
ได้อยู่นะ ได้ลมเย็นๆจากหนังสือที่เปิดเมื่อกี้ปรึบอย่างเงี้ย
ก็คือหน้ามาก็คือ
ข้างในก็จะมีรูปพัชนันอยู่ด้วย
ที่สำคัญพี่ออนเป็นคนเขียนเองด้วย อันนี้มันแบบน่าสนใจมากทุกคน
ใดๆ จะมีทั้งหมด 25 chapter ค่ะ เกี่ยวกับการเดินทางของชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นชีวิตคนอื่นนะคะ แต่ว่าชีวิตออนก็มีอยู่ในนี้ด้วย ลองเดากันว่าออนจะอยู่ที่ chapter เท่าไหร่
ว้าว
เดาเดา
เมื่อกี้อ่านกับพี่เนยเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวาน
เห็นแค่แบบหน้าแรกที่มีเขียนแบบคำโปรยหรืออะไรสักอย่าง
ยังไงคะ
ก็จึ้งแล้วนะคะบอกแค่นี้ก็ไปซื้อกันได้
แค่คำนำก็จึ้งอยู่นะ
จริงมันแบบอุ๊ย
อุ้ยพัชนันเจียจิรโชติโอ้ย
บอกว่าอ่านให้สนุกนะคะ ผู้อ่านที่น่ารักของออนฝากด้วย
สามารถสั่งซื้อได้ที่ตอนนี้
Shopee เลยค่ะ
Shopee
ใช่ยังมีรอบวันที่20 เต็มแล้วเหลือ 12 พฤศจิค่ะ ก็ random กันว่าใครอยากมาเช้ามาบ่ายมาเย็น
ใช่ เป็นงาน
เป็น fansign ค่ะ ก็จะได้ลายเซ็นสดๆจากออนเลยนะคะ
จัดที่
ใช่เลย
ที่
ที่สถานที่ยังบอกไม่ได้
ต้อง
เพราะยังไม่รู้
เดี๋ยวเราประกาศ
เดี๋ยวเราประกาศ
ในเพจ official นะคะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ใช่
ใช่วงเราก็เป็นวงที่กระทันหันอยู่เนาะ
เป็นวัดความตื่น
เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ทั้งแฟนคลับและ member
ชอบเซอร์ไพรส์
ดีค่ะชีวิตมีสีสัน
ค่ะ แล้วก็อีเวนต์ถัดมาของเราอีเวนต์ใหญ่
ค่ะ
Request
ยัง
ยัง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 
มีใหญ่ใหญ่
มีใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่อยู่
เมื่อวานเราข้ามไทม์ไลน์กันแบบรัวๆเลย
แล้ววันนี้จะข้ามอีกไม่ได้วันนี้ไล่มาไล่มา
อาทิตย์หน้างานอะไรคะทุกคน งานจับมือ หลังจากที่เราไม่ได้แบบมีแบบเป็นงานอีเวนต์ handshake ที่ใหญ่ มานานมากแล้ว ตั้งแต่มีน้องโคใจเข้ามา
ใช่
โคใจ
ครั้งล่าสุดเราซาโย
ใช่
ใช่ไหม
มันนานมากที่เหลือจะเป็น mini high touch หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วครั้งนี้เราก็จะแบบจับมือกันแบบว่า
จุกจุก
no แผ่นกั้น no acrylic ใช่
no แผ่นกั้น
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าสวยๆของพวกเราอยู่ดีอะ
เฮ้ยอะไรอะ
นะคะ ก็เพื่อแบบความปลอดภัยของทั้งคู่เนาะใช่ ก็อยากให้มาเจอกันเยอะเพราะว่า
ทำไมเธอเว้นนาน
เพราะว่า
ว่า
เราไม่ได้มีงานจับมือใหญ่มานานมากแล้ว นั่นเอง อยากไปหาใครรีบไปหานะคะ อยากไปจับมือใคร รีบไปจับมือไปพูดคุยกับพวกเขา
น้ำตาจะไหลเลยอะน้ำตา
บิวบิวแม่บิว
เพราะว่ายังไงก็ได้เจอกันอีกจนถึงสิ้นปีนี้
อุ้ยต้องเล่นเป็นโนบิลแล้วคุณแม่
ตุ้ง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 
ซากุระเฮ้ยเขาร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้ว
ไม่แต่นี้พูดจริงนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆชาวลำปางถ้าเกิดว่าว่างนะคะเสาร์อาทิตย์หน้าเรียนเชิญที่กรุงเทพนะคะจัดที่ยูเนียนฮอลล์ยูเนียนมอลล์ชั้น 6 นะคะ คุณพี่ก็เรียนเชิญนะเจ้า
เจ้า
และเจ้า
อาทิตย์ต่อไปอาทิตย์
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม
30เลย
อีเวนต์ใหญ่เหมือนกัน
อีเวนต์ใหญ่ใหญ่ยักษ์เลย
เป็นครั้งแรกที่ BNK48 จัดงานนี้นะคะ
นั่นก็คืองาน
Request Hour
บอกเลยว่าพวกเราต้องแบบเตรียมความพร้อมอย่างหนักแน่นเพราะว่ามีหลายโชว์มาก
เพราะว่าค่ายล็อกตารางซ้อมเป็น week เลยค่ะ ทั้ง week แบบ
ห้ามไปไหนทั้งนั้น
คือตั้งแต่วันมะรืนเป็นต้นไป เริ่มละ เราเริ่มละ เริ่มเริ่มเริ่มเลยสำหรับ Request Hour นะคะ ก็จะจัดคอนเสิร์ตวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ซึ่งตอนนี้ยังสามารถกดบัตรได้นะคะที่ eventpop.com นะคะ ก็มาหาพวกเราเยอะๆนะคะ เพราะมันก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่